สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องหาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนื้อที่อยู่บ้านผมนะครับเด้อ หลังจากที่ไปหาหน่อไม้มามื้อนี้เบิดมื้อเท่าค่ำพี่น้องเมื่อยแห้ง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยังแหน่ ไก่เด้อพี่น้อง เป็นไก่ เป็นไก่ชนเด้อพี่น้องหลายกว่า เป็นไก่ชนครับผม เป็นไก่ชนหรือว่าเรียกง่ายๆกับภาษาบ้านๆก็ไก่ตี สิเน้นเลี้ยงไก่ตีครับหลาย แล้วก็สิมีงัวงัวตัวหนึ่งพี่น้อง เอาไปเบิ่ง ตันตันนะพี่ตัน คือตันนี่ก็เรียกง่ายๆก็น้องดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่พี่เร็ว มามามา พี่เร็ว มาเลยพี่น้องมาพี่มันพี่เร็ว ตันนะพี่เร็ว มาเข้ากล้องน้ำพอมา อืมเพิ่นสิเป็นตัวหูเด้อพี่น้องเด้อ ตันเป็นตัวหูแน่จักน้อยหนึ่ง หูครับกินหญ้าเก่ง ถ้าบ่อิ่มนี่ก็ฮ้องเด้อพี่น้อง แล้วก็สิมีหมู ตัวหนึ่ง สิมีหมูตัวหนึ่ง มีคอกหมูด้วยครับพี่น้อง เด้อผมจะเบิ่งหมูเด้อ นี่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  เบิ่งนี่ หมอนี่อ้วนอ้วนแห้ง เพิ่นท้องได้สิเข้าสามเดือนแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นท้องสิเข้าสิเข้าได้สามเดือนแล้ว <coughs> ใกล้สิคลอดแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าคลอดถ้าจั่งใด ให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าจะได้ลูกจัก ว่าสิโตนะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากติดตามกับช่องหาอยู่หากินเด้อครับเด้อ ผมก็มือใหม่กล้องก็โทรศัพท์ก็บ่ดีปานใดดอกพี่น้อง ถ้าอยากเฮ็ดใจมันมัก อย่าลืมฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ